คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเจ็ดจะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ มาอยู่กันในหน้าเกมของ Ganesha Fortune นะครับ แน่นอนนะว่าผมมาในช่วงกูดลักในรอบเที่ยงนะครับ มาตามเขาในเกมนั่นเองนะ นี่เขาไปจัดมาโบ๊ะบ้านะครับ นี่นะมาตามคนนี้นะเฮ้ยโอเคอยู่เด้อ อันนี้เขาไปจัดอะไรอ่ะ อ๋อสองอันเหมือนกัน กัญณิชากับอียิปต์นะครับ ก็ผมแจ้งเข้ามานะ เที่ยงถึงบ่ายนะครับสองค่าย PP กับ PG ค่ายละ4เกม มีมาจองลูกรักด้วย แต่ว่าเรามาตามเขาไงเราก็มาตามนี้ กัญณิชาละกันนะครับ บอกเลยว่าหลังปิดปรับปรุงนะเพิ่งเปิดมาสดๆหมาดๆเลย ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับวันนี้ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปลุย จัดมาที่ทุน 1,000 นะครับ 1,000 นี้นั้น เบาๆเบ็ด5นะ
Okay.
โอ้เงียบเลย ยังไง โอ้เทอร์โบนะครับ โอเคมีจ่าย เฮ้ยมีคอมโบด้วย จัดมาซื้อเลยเปิดแรก ได้ QA ไม่ต่อนะ เอ้ย <laughs> ทำไมทรงเงียบๆสักหน่อยดิ โอเคได้คิว J1 จัดมาครับสวย ได้ A10 ยังไงโอ้โห240ได้อยู่258 โอ้ สักหน่อย สุดท้าย ได้คิวหุยขอเหมือนกัน โอเคครับ มาบัวดอกไม้ได้ โอ้โห ดอกนี้เท่าไหร่420เป็นกำไรนะครับผม เอาดิ โอ้โห ใช้ได้474พลิกมาเป็นกำไรเฉยนะ
ว้าว
ดอกสุดท้ายนะครับ ดอกสุดท้าย755โอเค ไม้แรกเป็นกำไร เพิ่มเบ็ดมา จัดไปครับเบ็ด10พอไม้แรกเป็นกำไรมันก็มีกำลังใจหน่อยนึงนะ อุ้ย ดอกไม้ ได้อยู่10ต่อ10ผู้หญิงนะครับ ผู้ชายได้ปะ อุ้ย ทรงดีอย่างนี้มาซื้อ เปิดที่2เจได้ผู้หญิง โอ้โห ยังไง โอ้โห ขอเป็นตัวเหมือนกัน โอ้โห ได้ คิว3ขอคิว3โอ้โห A1 ก็ไม่ให้390บอกเลยถ้าคิว3นี่บันเทิงนะ ดอกใหญ่ คิว3มา ได้ครับสวย เค อุ้ย ได้อยู่ เคได้ มา KQ 11 วัว1ยังไง โอเค เฮ้ย ขออะไรได้อย่างนั้น259สุดท้าย โอเคครับ โอ้ย ขอให้เหมือนกัน ให้เหมือนกัน ผู้หญิง มาดิ อุ้ย เอาดี เอาดี ดอกนี้เท่าไหร่ 900 อีกแล้ว ดอกสุดท้ายพลิกชะตาอีกแล้วนะครับ เฮ้ย 994ชัดแค่1,648เฮ้ย เพิ่มไหม ห้าวอ่ะ มา เบ็ดยี่ กำไร2ไม้นะ ถ้าไม้ที่3เป็นกำไรอีกนะครับ ไม่ว่าจะมากหรือน้อย พอนะ เลิกจบ ไงเพื่อน โอ้โห อุ้ย มันไม่คอมโบอ่ะหรือ scatter มีตัวแพงนะแต่ไม่จ่าย ยังไง โอ้ยเชี่ย เงียบกริบเลย โอ้ย scatter ยังไงดีเพื่อน โอเคได้10ผู้หญิงมา อ่ะ มาไหนๆก็ไหนๆซื้อเลย bet 20นะครับ 1,500 นะ โอเค เปลี่ยนเป็น โอ้โห ไม่มีคู่10 10ได้ โอเคสวย ตะเกียงได้ มาครับ เท่าไหร่576 คิว อุ้ยได้เจ ยังมีลุ้นอยู่642ยังไง J1 Q2 อุ้ย เอ้ย <laughs> สักหน่อย ดอกสุดท้ายพลิกชะตา ไอ้เชี่ยว้าว699ชิบหายแล้ว โอ้ มาครับรถเบ็ดซื้อ เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห คิดไปแล้วนะว่า ไม้ที่3นะครับกำไรมากน้อยก็คือจะเลิกนะ แต่ว่ามันเจ๊งนี่ดิ K1 โอ้ ยังไง K3 13ดอกไม้หนึ่งอุ้ย ยังไง โอเคครับสวยมีไว้ดอกไม้หนึ่ง อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย ขอเหมือนกัน เจ โอเคสวยอุ้ย ยังไงต่อ ได้ครับ678โอเค มีกำไร โอเค ไม้นี้มีกำไรนะ799 990 โอเคกำไร200กว่าบาท เพิ่ม bet ดีกว่ามา ยังติดใจกับไอ้ bet 20เดี๋ยวปั้นขึ้นไปนะให้มันได้ 1,500 นะครับ เราจะซื้ออีกรอบหนึ่ง ถ้าปั้นถึงนะ ถ้าปั้นไม่ถึงก็ อาจจะซื้อเบ็ด10มาครับ30 ที เหงามาก โอ้โห เชื่อไหวไหมเนี่ย โอ้ กว่าจะจ่าย ยังไง โอ้โห บอกเลยอย่างเหงา ยังไงต่อ เอ้ยโอเคได้ไว้2ตัวมาดี11มาผู้หญิงได้ A2 ไม่ได้ A2 A2 11 146นะครับ ต่อไปปั้นจนกว่าจะถึง 1,500 นะ269อุ้ย โอ้240ไอเชี่ยถึง 1,500 มาจัดไป ดูดิ เบาหนึ่ง โอ้ย ไอเชี่ย ขอมันเหมือนกัน10ก็ได้ โอเคไว้2ตัว ห่างไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่240ผู้หญิง1ได้10กับผู้หญิง A3 อ่ะ348 J1 โหได้10 J1 โอ้ อย่าบอกนะว่าเฮ้ยมีลุ้นอยู่ ยังไงโอ้ย J ไม่ได้ J3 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 โอ้ยได้ K J3 ไอเชี่ยขอ J3 โอ้โหไอห่า เชี่ย อุ้ยคิวคิวโอ้ได้คิว ได้คิวตัวเดียว โอ้ย 981มา เอาอีกกูซื้ออีก ยังไง โอ้ เป็นไรกับเบ็ดยี่วะ โอเควัวได้ไว2ตัวจัดมาดี ดอกไม้ลำข้าวหนึ่ง360ยังไงเพื่อน ได้เจ อุ้ย10ได้มาไว้2ตัววัวเจอะไรทำไมยังไง <laughs> เอา456เอ้าเป็นกำไรอีกแล้ว แสดงว่าเรามีปัญหากับเบ็ดยี่นะ เจ3 10ก็ได้ อุ้ยอุ้ย โอเคได้10ยังไงโอ้ วายไม่แจก คิวได้เคต่อแน่นอนเค10ยังไงอีก อู้ดอกนี้เท่าไหร่438ได้เชี่ย เอาดิ496สุดท้าย ได้คิว10แปลงร่างเป็นโอ้โห1,398มา เอาอีก ซื้อ มึงจะให้กูไหม คือถ้าไม้นี้ไม่ได้ก็น่า เราไม่ น่าจะถูกกับเบยี่แล้วนะครับ โอ้ย ได้ลำข้าว10ต่อ ยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อนโอ้โห465เอ้ย อย่าเพิ่งเงียบ อุ้ยขอเจเจเจโอ้วัว ความจริงมันต้องเจแล้ววัวน่าจะได้ตอนตัวคูณนะ โอ้วัวแพงมากนะครับวัวแพงสุดแล้วมั้ง ผู้หญิงได้10ต่อ ยังไง ผู้ชายหนึ่ง ผู้ชายหนึ่ง <laughs> ขอมากไปมั้ง 612สุดท้ายมา เรียบร้อยกู3ไม้กับเบ็ด20เจ๊งตลอด อ่ะเบ็ด30จัดไปครับ30หมุน ไม่ลดแล้วนะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้หาฟรีแล้วครับไม่ไหว ยังไงสักหน่อย โชว์เข้าไป โอ้โหเงียบกริบโชว์เข้าไป โชว์เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอเค คิว 312เจ โอ้โหได้อยู่แต่เจได้แต่ไม่เปลี่ยน มา สู้นะบอกเลย ยังไงอภินิหารจะมีจริงไหม เชื่อเหลือ700แล้วนะ สู้เขา ยังไง เอาให้ได้อุ้ยได้เอ ยังไงได้ผู้ชาย อุ้ย450นะ เอา582เด้งกลับขึ้นมา1,000 กว่าเหมือนเดิม เรามาเลือดนักสู้นะครับ ยังไง ปาฏิหาริย์ เอ้ย โอ้โห มาเป็น40สู้แม่ง ยังไง เชี่ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยได้400นึกว่าจะหมด เอาว่ามันยังยื้อ240 A1 เท่าไหร่688มาดิ30ทีมา กูก็สู้มึงเหมือนกันนะ มาดิแน่จริงโอ้ยไอเชี่ยมาแล้ว <laughs> มาดิ เข้าฟรีเบส40ยังไง โอ้โหคิว เจ ยังไงยังไง โอ้โหเชี่ยละ ขอเถอะ โอ้โหตายดิอย่างงี้ ของมันเหมือนได้ครับอุ้ยสวยดอกนี้ยังไงเพื่อน <laughs> 4,000 เลิก จบนี้เลิก เกือบตาย 4,440 ได้อยู่ไหม ได้ QJ ยังไงเพื่อน <laughs> JK Q3 มา ได้ A นะครับ โอเค เกือบตาย 5,502 บาท ปาฏิหาริย์มีจริง เลิกเลิกเลิกเลย โอ้โหไอ้เจี๊ย ซื้อแทบตายสุดท้ายมาเข้าเอง จบพอนะครับ เกือบตายอย่าทำตามนะ อย่าหัวร้อนบอกใครอ่ะ โอ้โหตัวเองก็ทำไม่ได้นะบอกว่าอย่าหัวร้อนเนี่ยมัน ทำไม่ได้เลย เอาทุนมา 1,000 นะครับตอนนี้ 6,400 กำไร 5,300 พอแล้วนะ แต่เอาจริงๆอย่าทำตามนะโมโหแล้วก็ซื้อกลับไปกลับมา บางทีมันอาจจะไม่ได้พลิกแพงแบบนี้นะครับนะมันอาจจะหมด ก็พอแล้วนะครับรอบนี้อ่ะเหมือนเดิมก่อนจาก ฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจในการเข้าร่วมกลุ่มนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะแล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ